Are you ready? No! I said, are you ready?
ดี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  แหมช่วยทำมาหากินดีจังนะฮะวันนี้ สวัสดีครับผมอยู่กับผมกับ ATK P2K จากครับ AUTOKICK FIFA Online 3นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับผมวันนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะวันนี้เรากลับมาแล้ว เหมือนเดิมครับที่ห่างไปไม่ใช่อะไรอ่ะผมไม่ต่าง ฟิตผิดอันเลยเนี่ยเป็นไงไม่คล่อง นี่ผมวันนี้มีตัวผมรอตัวนี้มานานมากเลยนะฮะจะเป็นตัวนี้ครับผมแพ็คนักเตะ08ยุโรปนะฮะหรือว่ายูโร08นั่นเอง ทีนี้ ก็คือว่านะครับ มันมีหลายแพ็กเกจจริงๆผมมองตัว400ไว้ แต่ว่ากลัวเกรงว่ามันจะไม่คุ้มนะฮะ ตัวนี้ก็ได้ครับผมนี่อ่ะ ผมจะลองตัวนี้สักอันหนึ่งนั่นนี่ฮะประกอบไปด้วยครับ กะแล้วว่ามันต้องมาเป็นแบบนี้นะฮะมันคงไม่มาต่ำตอนนี้ถ้ากอบโกยได้กอบโกยไปก่อนครับผมแพ็กเกจก็คือจะมีเงิน4ล้านครับแคปซูล EXP ลิ้นกูจะพันไปไหนเนี่ยเฮ้ย สงสัยช่วงนี้ใช้ลิ้นบ่อยอะ <laughs> นะครับผมนี้ก็จะมี SS 5ใบครับแหมไม่ต้องคิดมากครับอย่างมากก็ได้เงินล้านหนึ่งนะฮะ100 ล้าน200มานี่แก้ผ้าเต้นคลิปโชว์เลยเนี่ยเฮ้ย ก็จะมีครับผมแล้วก็เงิน4ล้านนะฮะคือถือในมือหน่อๆแล้ว EXP เหลือ15หนึ่ง ท็อป103ใบ53ใบครับเมื่อกี้เห็นมีหลายคนเปิดไปแล้วนะฮะ บางทีได้100กับ M ก็มี ตอเลสยังไม่มา มาหลัก10ล้านนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ใคร คลิปนี้ขอแจ้งส่วนใครที่บอกว่าผมเปิดช้าลีลากว่าจะเปิดพูดนาน ก็ไม่ยากก็กอไปดูสิ จะมานั่งฟังทำไมก็กอไปเลยว่าเขาเปิดได้อะไร อันนี้สำหรับคนที่เขาชอบฟังนะต้องให้บ่น หมี่เหลืองแม่งเลย ล้อเล่นนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นนี่ อยากจะพ่วงสัก200นะ แต่ใจไม่ถึง <laughs> เอามะเอามะ จัดมะ มาไหนๆก็มาเดี๋ยวกูด่วนเผื่อไม่คุ้มเว้ยเฮ้ย นะฮะตัวนี้ถ้าผมตัวนี้ก็จะมีเงินนี่ 44M 44M สงสัยเมื่อวานทำงานหนักนะฮะ <laughs> เลยสมองเพี้ยน 44 แคสนะครับผมก็จะเป็นเงิน 25 ล้าน ของผมก็ต้องได้ประมาณ 50 ล้านขึ้นไป 50 ล้าน 8 9 10 90แพ็กเกจ200ไม่มีก็ตีประมาณสักครึ่งหนึ่งก็10 60 ล้านนะผมรวมนี้ได้เป็น60 ล้านก็ผมก็จะ ไม่ขาดทุนนะ เอาไงดีวะ ลองไหม ลองแม่งเลย ลองแม่งไปเลยแล้วนะฮะลองไปเลย ดูหน้านี้ก่อนมีอะไรไหมไม่มีอะไรใหม่เหมือนเดิมตลอดเลยอ่ะ มาครับ ขำๆเผื่อคนอยากดูว่า200ได้ไหม นะ ไปครับ ซื้อไปแล้วครับเหลือ 2,000 แคชเกี่ยวต่างหน้าทำเลยไม่ได้ นะครับผมตัวนี้ก็เข้ามาแล้วป๊าบ มาครับ เราจะเปิดกล่อง SS ก่อนเลยนะฮะ เขาบอกเป็นกล่อง lucky นะครับ <laughs> กูว่า unlucky อยู่เฮ้ย นะครับผมมาครับ S นี่ S เดียวนะดู S เดียวนะครับ5กล่องอันนี้สำหรับกล่อง200 cash นะฮะเอ้ย20,000 cash 200 cash อันน่ะต้องพูดรหัสลับพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า มาครับ300,000นะฮะกำอยู่ในมือแล้วตอนนี้ มี5 ล้าน5 ล้าน3 แสนเพราะว่ากล่อง หนึ่งเขาให้มาล้านหนึ่งนะฮะ600,000แล้วมา 5.6 เงินมาเยอะดิ มาแค่นี้ การ์ดมาทำไมเปิดมากูได้ตัวหลักพันตลอดเลย เอฟเฟกต์ delay อ่ะ339นะฮะก็จะเป็นอ่ะตีเป็น6แล้วกันขาด100,000ขาดให้ มาครับ SS 5ใบ7.6 มาเงินรัวๆเงี้ยพี่ชอบ แต่อย่ามา300,000คุณมาล้านหนึ่งเหอะ เอาแล้ว 8.3 เอ้ย 8.6 8.6 มาล้านหนึ่ง เอ้ยมีแล้วโอ้โห
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย โอ้นี่พี100มา แม่ง ก็ดีกูเอา กูชอบ ตั้งแต่เล่นมากูได้อันแรกเนี่ย โอ้โหน้ำตาจะไหลนะฮะได้ EP 100มา ครับ4 5 6 7 3 5 15 8 8.2 ตอนนี้มี 8.2 อยู่ในมือนะครับ เป้าที่ผมต้องการก็คือ 60 ขึ้นไปนะครับ 60 ขึ้นไป มา เราจะมาประเดิมการ์ดนี่กันเลยครับ เดี๋ยวการ์ดกากๆแม่งขวางหูขวางตา อ้าว กดไปแล้ว ใส่ดวงอยากให้กดนะครับ ครับ 200 ครับ 300 300 2ใบ ไม่คัดด้วย เขาบอกเอฟเฟกต์ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เปิดแสงแบบใหม่นะฮะ ก็ถ้าเปิดมาได้หลัก 10 ล้านขึ้นไปจะเป็นสีทอง ดูครับจริงไหม ป้าบ
ไอ้สัส
แม่ มา โอ้โห อย่าไปลองเชียวนะ ไอตัวเนี้ย ยังมันยังไม่จบ มันยังไม่จบ มา เขาบอกให้คัด ไม่หรอกตัวกูบอกเองนี่แหละ มาฮะ ไปเลยดูว่าป้าบลามลุยฟิโก้ ไม่รู้ดีใจมีแสงกูดีใจไว้ก่อน ก็1.8 ล้าน กับพลัง stat 72นะฮะ แต่ข้างในเฮีย นะครับผมมาครับอีกใบหนึ่ง โอ้โหเบนเซม่าครับ1.7 ล้านก็ยังดีนะฮะ หน้าจอโชว์1.7 ล้านพอขายจริงๆแม่งล้านเดียว กูเจอประจำเลยนะครับผมตรงนี้ มาครับผม top 100อีก2ใบนะฮะ นี่คือแพ็กเกจ200นะตอนผมได้ต้องได้10 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำในมือแล้วอยู่ประมาณ4 ล้านนะฮะ ถ้าตีแพ็กเกจ200นะฮะ นี่สัตว์หมาเลย มาครับ ไปครับ โอ้โหจ่าชังวินมาโอ้ย อะไรแล้วกูเว้ย
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
โอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อาชวินมากูก็คุ้มแล้วครับ ตัวนี้นะฮะมันเป็นตัวทับตีเป็น20,000แค่ก็คือกล่อง200ก็คือคุณยังไงคุณก็คุ้มนะ อยู่ที่ดวงอะแหละ ไม่รู้กูเปิดมากูได้กูแค่นี้ ใบที่2ครับ ไปครับ โอ้ยโอลิกไม่ทำไม่เฉยฟิลิปลามอีก5 ล้านอ่ะ นี่แค่ top 100มาอีกแล้วโอ้ยหลักล้านมาเต็มๆนะฮะตัวนี้ มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้เท่าไหร่กูลืมแล้วเนี่ยกูไม่ได้บวกเลยกูไม่ได้ดีใจ นะฮะเมื่อกี้มีอยู่ 8.5 โอ้19เดี๋ยวมารวมทีเดียวดีกว่านะฮะว่าเสียเวลาในการรวม เดี๋ยวมาดูเราได้อะไรบ้างฮะ มาต่อไปนะครับเอ้ยไม่ดิ ไม่รู้กูคิดไปแล้ว ก็มันมี4ใบก็เปิดหมดแล้วก็ใบแรกมาอาชีวินไงก็คุ้มนะฮะ มานะฮะ ต่อไป53ใบครับ เอาละครับเขาบอกว่าห้ามสับตอเลสนะฮะ เมื่อกี้ดูจากคลิปมา มันออกท็อป30ไม่รู้กูสับก่อนแล้วกูจะเอา มาครับ สูตรผมมันสับหมดเลยฮะผมเพราะตรงนี้ แล้วแต่คนชอบนะฮะ ถามพี่สับตัวไหนมั่งก็แล้วแต่น้องตามแล้วแต่เอาที่สบายใจเลย มันไม่ได้ออกเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมไม่รู้อ่ะแล้วแต่ คนคิดแต่บางคนบอกออกเป็นตำแหน่งเปอร์เซ็นต์สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นตำแหน่งว่ะ ตำแหน่งในการหมุนการเลื่อนปั๊บมาปั๊บใบแรกมาครับเป็น โอ้12 ล้านซาเบียลองโซอลองโซ
ไอ้สัส
เอาด่ากูไหมเนี่ย นะครับผมมาครับ ใบที่สองเป็น โอ้2 ล้านยูริชิคอฟนะฮะ ไม่ปลื้มนะใบนี้ไม่ปลื้มเลยนะครับ ใบท้ายมาครับ เป็น ใบ ทอเรสโอ้ยพี่แรด ไอสัตว์กูนึกว่าพี่ปูแบ็คเฮด หน้ามึงเหมือนมากเลย เคยอยากให้รู้ไว้ นะ มาครับท็อป30โอ้มันช่างห่างไกลเหลือเกินนะฮะ เขาบอกตอนนี้ห้ามสลับนะครับ ห้ามสลับใช่ไหมอูสลับครับยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ มาครับ ไม่รู้ว่าใบแรกออกมาตัวล่างกูเปลี่ยนหมดแน่นอน จะบอกไล่คาถาเดี๋ยวก็ชิบหายไววอดอยู่ดีครับ มาครับคาถาสักหน่อยดีกว่า เอาคาถากูหายจะเล่นไงเนี่ย เดี๋ยวเอาคาถาแป๊บนึงโอเคมา
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติคือคือคือ
กืดแล้วใบแรกมาเป็น ทอเลส คาซึยาต ก็ยังดีหลัก10 ล้านก็ยังดี กูอยากได้มากกว่านี้ฮะอยากได้มากกว่านี้ อยากได้
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนา
มาอันที่สอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติคือคือคือ
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมดูเลยไอตัวคาซึยะมันหล่นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห3ตัวล่าง ยัดแค่ ไม่รู้กลืนไปแล้วครับกดเป็น อ่ะ บ้าบคุณนึกว่า39 ล้าน ไอ้เจ้ย
ไอ้สัส
โอ้โหมึงออกไหนเนี่ยมึงออกร่างกูสลับจริงนะ ออกไหนอะ โอ้โห นี่ตลอดอยู่งี้ จักรหมา บัตรสุดท้ายครับผม ก็ ทำใจไว้เลยครับตัวนี้ ทำไม่ได้ตอเลส
โอมานันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิ
กูน้อยใจอ่ะ กืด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 ไป ป้าบโอ้อลองโซ่ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงทำความเดือดร้อนให้ปวงชนชาวไทยในฟีฟ่าไม่พอมึงมาตามหลอกหลอนถึงกูอีก โอ้ยกูไม่รู้มึงจะด่าเลยมึงแล้วเนี่ยมึงจะมาทำไมสองใบเดี๋ยวกูจับตีบวกแม่งเลย
ไอ้สัส
เฮ้ย สักหมามึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหนอลองโซ่โอ้อยู่บนถ้ากูไม่จับกูได้แล้วเนี่ยกูน่าเชื่อเขาอะ อย่างงี้แม่งไม่ออกยักเปียกเอ้ย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเปิดให้ดูแล้วครับเดี๋ยวผมสรุปให้ดูว่าผมได้เท่าไหร่นะแป๊บนึงนะฮะอาชาวินนะครับผมบอกแล้วครับไม่ต่างอะไรกันนะครับผม เปิดมาได้19แม่งขายได้15ส้นตีนมากเลย
ไอ้สัส
ก็อาชวินนะ15เมื่อกี้มี15 16อ่ะโอ้กูตัดราคาได้ไหมเนี่ยเหลือสัก15.5แล้วกันเนี่ย คาซิยาส11เป็นเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมบวกก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะ 15.5 โอ้กูยังมีจุด5อีกโคตรอนาถเลยเอาหมดทุกเม็ดอะ15แล้วก็บวก11อ่ะ11แล้วกันกูหักให้อลอนโซ กูละ9 9 2 10บวก3 23เฮ้ย ฮะกูเดี๋ยวตัวเท่าไหร่นะ ตัวละ9.6 ล้านเมื่อกี้มึงเปิดมามึงได้11ส้นตีนมากเลยอ่ะ กูตีบวก2ได้ไหมอ่ะ9 2 18 18 20 19 21 2 3เอ้ยไม่คุ้มอ่ะขายดีกว่านะ9 9.5 ไปบวก 9.5 โอ้อนาถจริงๆเลยกูต้องมีจุด5ด้วยเหรอวะเนี่ย ฟิลิปลาม แม่งขายอยู่111ตัว โอ้โหมึง มีใครบอกคนไทยจนวะแม่งโคตรรวยเลยเนี่ย มาต่อ บวก 9.5 บวก 4.5 ป่ะ ใครกะสวอนไซเกอร์ โอ้โห บวก 3.1 ป่ะ อ่ะ บวก 2.1 ป่ะแหมแม่งมีเศษ 20,000 ด้วยนะมึงแต่ละคน กูละเชื่อแม่งจริง โรบาปิแลสนะฮะ โรบาปิแลส 2.1 ป่ะ จะถึง 60 ไหม อ่ะอันนี้ 1.9 แม่พอมันมีเงินอยู่ 40M กูเอาไปตีบวกเล่นหมดเลย นะครับผม ลุยฟิโก้ 1.4 เบนเซม่า 1.8 โอลิด บวกเอาไหมเนี่ยกู เอา 0.6 มา โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ63 ล้านยังไม่หักภาษีด้วย กับเงินนะฮะเงิน ขอดูเงินหน่อย เงิน 4 5 6 7 8.5 บวกอีก 8.5 นอนเนาะ เดี๋ยว63หักภาษีมา น่าจะได้ประมาณสัก50กว่า53นะ น่าจะหักไป10 ล้าน บวกอีก 8.5 53 53ทั้งหมด73 ล้าน บวก 8.5 61 ล้านแม่งพอดีเฉียดฉิวเลย ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ เบ็ดเสร็จก็มีแค่นี้นะฮะ ครับ เปิดโชว์แม่งเลยเผื่อ XI จะไอเผื่อการ์ดไอ้นี่จะออกมานะฮะ XI แม่งไม่เคยออกหรอกเปิดมา2 ปีแล้วกูจะเป็นพันๆล้านๆใบแล้ว เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องจบขอทำการ รีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมส่วนวันนี้ผมเปิด ขับไปตั้งนานแล้วนะครับ AUTOKICK นะฮะใครสนใจที่จะเข้ามาตอนนี้กิจกรรมขับมาแล้วนะครับ เล่นยิ่งได้เยอะก็จะได้ ของรางวัลเยอะนะครับผมเข้าไปดูมาแล้ว ก็ยังรับสมัครอยู่นะคือคนเก่าผมจะไม่ไล่ออกนะแต่ถ้าใครไม่เล่นแรงกูเตะแน่นอนนะครับล้อเล่นนะฮะ ก็คลิกมาเลยครับพิมพ์ข้างในในห้องขับอะเนี่ย AUTOKICK เนี่ย AUTO กูลิ้นพัน โลก แม่งไม่เจ๊งอะแต่มันเหมือนเท่าทุนว่ะ นะฮะ ก็พิมพ์มาเลย AUTOKICK นั่นแหละหรือจะพิมพ์เข้ามาอยู่ในเพจก็ได้นะครับผม ก็รับทุกคนเลยแล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับนี่
ไอ้สัส